สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เช้านี้วันพฤหัสนะคะ แดดออกดีดี สดชื่นมากๆค่ะทุกคน ตอนนี้เวลา แปดโมงสี่สิบห้า กำลังจะพาเพื่อนๆเดินไป ทำงานนะคะ วันนี้ไม่ขับรถไปค่ะ เพราะว่าอากาศดี มาค่ะทุกคน เดี๋ยวพาเดินไปทำงาน ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ อากาศสดชื่นสดชื่น ดูดูดอกไม้สิคะทุกคน โอ้โห บานสะพรั่งเลยของข้างบ้านเนี่ย สวยไหมทุกคน ดกเต็มต้นเลย สีขาวครีมนะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร <laughs> ข้างบ้านเขาชอบ ชอบการ์เด้นมากๆ <laughs> คุณผู้ชม พายกระเป๋าสองข้าง สอง สองเอะ กระเป๋าเนาะ มีสองบ่า โอเคค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวมันจะสาย วันนี้นะคะ อุ้ย ทุกคนคะ ดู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 ดอกไม้มันออกดอกแล้วเนี่ย สวยมากๆเลย สวยไหม ข้างบ้านเขาเขาดูแลนะคะ ข้างบ้านเขามาปลูกเอง เนี่ยพี่เตอทอมมี่ข้างบ้านเนี่ย เนี่ยเขาดูแลต้นไม้ตรงนี้แหละ ดูสิ เอาปุ๋ยมาใส่เห็นไหมคะ สวยไหม ปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยมาใส่มัน แล้วก็ เมื่อวานที่ส่งไปนะคะ อันนี้ยังไม่ออกนะคะ cherry blossom นะคะ ดอกตกซากุระเนี่ยเขาจะออกทีหลังเนาะ อ่า มี มีพันธุ์นี้แหละค่ะที่ออกไวกว่าเพื่อนเนี่ย สีแดงๆเนี่ย แล้วก็ร่วง ร่วง ร่วงก่อนเพื่อนนะ ออกก่อนเพื่อน ร่วงก่อนเพื่อน ก็ผัดกันชมเนาะ ผัดกันออกนะ โอเค เดี๋ยวหาจังหวะข้ามถนนก่อนทุกคน <coughs> รถกำลังมา เออ วันนี้เขามาเก็บขยะนะคะ จะเห็นมีขยะตั้งอยู่นะคะทุกคน โอเค เราจะข้ามถนนตอนนี้แหละ โอเค เห็นไหมคะ ซอยบ้านเรา เอ่อ แต่ละซอยนี่คนละวันคนละเวลาค่ะ โอเค เห็นแดดไหมทุกคน สดชื่นไหม ถ้าเดาไม่ผิดตอนนี้นะ สิบสององศาค่ะ ยังไม่ ยังไม่ได้ดูแต่ว่ามันเย็นๆ ก็อยู่ใน ช่วงกลางของ ของ winter ดูดูดูดอกไม้ดูต้นนี้อีก ของข้างบ้านทุกคนดูสิ เห็นไหม โอ้ย ภาพเมืองแต่ดอกไม้เดี๋ยวสิสาย <coughs> อันนี้ต้น ต้นพายนะ ต้นฟิกซ์ ต้นฟิกซ์ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย แต่เราเรียกต้นคริสต์มาส <laughs> มันยาวขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ไปค่ะ พี่น้องพาไปเฮ็ดงานย่างไปเรื่อยๆย่างไปนำกัน วันนี้วันพฤหัสค่ะ เดี๋ยวเราข้ามตรงนี้ดีกว่าทุกคน ข้ามไฟไฟแดงตรงนี้ปลอดภัยกว่าเนาะ เดี๋ยวพาข้ามไฟแดง ปกติก็เดินเลาะไปนู่นแล้วก็ไปข้ามที่ ที่ไอแลนด์นะมัน มันรถมันเยอะเนาะ เดี๋ยวข้าม ข้ามแยกตรงนี้แหละ ข้ามแล้วก็ข้าม เอ่อ เลี้ยวขวาไป อันนี้คือเคเพอร์นะคะ เคเพอร์ แยกเคเพอร์ เคเพอร์ Road โอเค มาถึงตอนนี้กดกดนี่ก่อน รอ green man นะ รอ green man มา อันนี้ red man อยู่เนาะ คนเขาก็ข้ามเหมือนกันนู่น โอเค ไป เสร็จแล้วก็รอตรงนี้อีก <coughs> โอเค ว่างแล้ว ข้ามได้ โอเค ทุกคน มาค่ะมา น้องต้นโอกต้นนี้งามงามพี่น้อง ใบเขาร่วงแล้วเหลือแต่ลูกมัน ลูกดำๆ เป็นแสกๆนี่แหละ สวยอีกแบบนึงเนาะ <laughs> คนหมักต้นไม้ ยางมาใส่ก็ชมแต่ต้นไม้พี่น้อง พี่น้องคะอันนี้ต้นพามนะสิบอกฟัง นกมานอนกลางคืนเสียงดังเจี้ยวจ้าไปหมดเนี่ยทุกต้นเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนละนกกระจอกนะ โอเคมาถึงตรงนี้ร้านค้านะคะทุกคน Caper Wine Spirits นี่ร้านขายเครื่องดื่มนะร้านขายเหล้านะโอเคร้านค้าข้างหน้าคนคนคนไทย <coughs> มีร้านค้ามีร้านซูชินะพี่น้องมีร้านซาลอนอันนี้ร้านขายขายน้ำสิขายเออเบเกอรี่อันนี้ร้านขายของชำอันนี้ร้านขายพิซซ่าแล้วก็ coffee coffee shop แล้วก็ที่จอดรถค่ะข้างล่างนู่นก็เป็น Selwyn College โรงเรียนมัธยมปกติเราจะจะเดินฝั่งตรงข้ามนะทุกคนถ้าเราไม่ข้ามไฟแดงตรงนี้ นี่ไงทุกคนต้นเนี้ยสองอาทิตย์ที่แล้วที่เขาออกดอกเขาออกก่อนเพื่อนเลยนะตัวนี้ร่วงเหลือไม่เยอะเห็นปะต้นซากุระมันจะมีรุ่นนี้ที่ออกก่อนเพื่อนออกช่วงหน้าหนาวเนาะแล้วก็มีหลายพันธุ์ที่จะทยอยออกตามกันค่ะอากาศก็จะอุ่นขึ้นเรื่อยๆนะคะจะสดชื่นสดชื่นเนาะถังขยะก็จะมีสีฝาสีแดงสีฟ้าสีเขียวนะคะสีแดงนี่ขยะทั่วไปเนาะแล้วก็สีฟ้าก็รีไซเคิลวันนี้คิดว่าไม่มีที่จอดรถสำหรับสำหรับเราก็เลยแบบเดินเอาดีกว่าจะได้แบบไม่ต้องกังวลเนาะต้องมาย้ายรถทุกสองชั่วโมงเราได้เดินออกกำลังกายด้วยเนาะฟังเพลงไปด้วยนะทุกคนนะโอเคค่ะวันนี้รถเยอะอยู่นะบนท้องถนนน่ะ วันนี้สิบวันที่สิบสี่นะคะ เห็นหลายๆคนโพสต์นะ Mother's Day วันแม่ สุขสันต์วันแม่ที่ผ่านมา ทุกคนดูเหมือนมีความสุขนะคะ บางคนก็ ไม่มีแม่นะ เราก็ไม่มีแม่ตอนนี้แม่ก็เสียจากเราไปแล้ว แต่แม่ก็อยู่ในดวงใจของเราเนาะ ก็โพสต์รูปแม่ให้แบบชื่นใจเนาะ เป็นกำลังใจให้ สู้ชีวิตดำเนินชีวิตต่อไปเนาะ จริงๆแม่ก็อยู่กับเรานี่แหละ ไม่จากไปไหน แต่เรามองไม่เห็นแม่แค่นั้นเอง ทุกคนคะนี่เขากำลังสร้างสร้างบ้าน โอเค เดี๋ยวดูข้างหน้า เนี่ยค่ะ ไอแลนด์ข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราเดินมาฝั่งตรงข้ามเราก็จะข้ามมาฝั่งนี้นะคะ แต่เดิน ข้ามแยกมาอย่างเงี้ยปลอดภัยกว่า <coughs> เพราะว่ามาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะข้ามตรงนี้ ข้ามถนนนี้ ก็รอรถเลี้ยว รถเลี้ยว ชีวิตต้องสู้ค่ะทุกคน อยู่ที่ไหนก็ต้องทำงานเนาะ ทำงาน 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 ทุกคนคะเล่าให้ฟังเนี่ย บ้านหลังนี้นะ รั้วสวยๆเห็นปะ เป็นบ้านดารานะคะทุกคน บ้านดารา รวยมาก พื้นที่อยู่ในนั้นน่ะประมาณ สองไร่กว่าคิดว่า <coughs> สองสามไร่นั่นแหละ เพื่อนจะเห็นนี่นะ ป้ายนะ เทพาบุช นะ อันนี้เป็น <coughs> ป่าสงวนนะคะ สามารถไป ไปเดินออกกำลังกายได้นะ นี่ มีทางเข้าทางออกหลายทาง ทางที่ทำงานเราก็แหละอยู่ข้างหลังหลังที่ทำงานเรา เดินไปพาน้องหมาไปเดินก็ทำทางไว้ให้เดินอย่างดีเลย มีน้ำมีร่องน้ำน้ำตกด้วย เคยเคยไปแล้วครั้งหนึ่งตั้งแต่นานแล้วกับน้องวิวเนาะ <coughs> นี่ค่ะถ้าเอารถมานะคะนี่เพื่อนๆมาจอดเห็นไหมคะ <laughs> จอดแถวนี้เต็มแล้วค่ะ อันนี้คือจอดแบบ ไม่ต้องกังวล จอดนอกสถานที่ <coughs> ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนประมาณสิบสามนาทีเดินมาที่ทำงานเนาะ แล้วแต่เดินช้าเดินเร็วเนาะ <coughs> โอเคข้างหน้านี้ก็ถึงแล้วค่ะ <coughs> โอเคค่ะทุกคน <coughs> มาถึงแล้วนะทุกคนนะอันนี้คือลานจอดรถต้องฝั่งทางนี้ของพนักงานเนาะ มันยาวไปโน่นแหละ แต่มันมีเจ้าของแล้วเนาะ เจ้าของคือบริษัทที่ เดอะมอลล์กับบริษัท เขาเขาซื้อกันนะซื้อขายกันนี่ค่ะ ของลูกค้าต้องจอดปกติเราจอดตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ย้าย <laughs> ทุกประมาณสองชั่วโมงเนาะ เดินมาจากบ้านเลยนะเดี๋ยวเดินพาไปเดินเข้าไปเลยที่ที่ทำงานเนาะ เนาะทุกคนเนาะวันนี้เนาะ <coughs> ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะใครไปทำงาน ใครอยู่บ้าน ก็ พักผ่อนให้เพียงพอให้สบายแล้วก็ใครไปเที่ยวก็ให้สนุกสนุก กินอาหารอร่อยอร่อยเนาะ ใครอยู่ใครอยู่เมืองไทยกินทุเรียนเผื่อด้วยนะ ตรงนี้นะคะ เป็นคลินิกเสริมความงาม คลินิกทำฟัน แล้วก็ร้านขายขนมปัง ถัดไปด้านโน้นก็เป็นกาแฟเนาะค่ะ ถัดไปโน้นก็ร้านอาหาร มีทางเข้าอีกทางหนึ่งเนาะโอเค เราจะเดินเข้าไปแล้วนะทุกคน นี่ค่ะ นี่ร้านร้านขายขนมปัง อันนี้เขากำลังทำใหม่ ร้านใหม่ที่จะมา อันนี้ร้านขาย gift shop ร้านขายยา ร้านขายแบบ gift shop ทำกุญแจ โอเคของเราอ่ะ โอเคแล้วนะ เรามาสายกับเพื่อนนะ <laughs> โอเค นี่ค่ะ นี่ coffee shop ด้านนี้นะ นี่ร้านขายร้านทำทำเล็บ นี่ค่ะ บริษัทของเรานะทุกคนนะโอเค Good morning. Morning, Grace. How are you? You are very early, darling. I am work from home. Yeah. ถึงแล้วค่ะ